สวัสดีค่ะ พี่น้องคะทักทายกันบรรยากาศยามแลงๆแต่ว่าข่าวนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวกับอุบัติเหตุอีกแล้ว อุบัติเหตุเกี่ยวกับวงหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องคะเกิดขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วล่ะที่แรกนั้นเห็นเห็นพ่อยุทธเพิ่นโพสต์โพสต์เป็นรูปรถบัสอาจารย์นักดนตรีเพิ่นว่าเนาะเกิดอะไรขึ้นเพิ่นว่ากะจังว่าติล่ะเกิดหยังขึ้นกันเลยว่าเนาะตามไปเบิงคอมเมนต์พี่น้องมีหลายคนไปคอมเมนต์ถามเกิดอีหยังขึ้นอีพ่อยุทธประมาณนี้พ่อยุทธเพิ่นเลยมาตอบว่ารถไถลว่าซั่น รถบัสนะคะพี่น้องไถลไถลลงคือสิตกคลองนี่ค่ะพี่น้องยังยังบุญอยู่พี่น้องบ่มีไผได้รับบาดเจ็บบ่มีไผเป็นหยังค่ะแต่ว่ารถนั่นพังพังเสียหายอยู่เพราะว่าเขาครูดไปกับอันกับหินกับดินน่ะเนาะพี่น้องคือได้ยินว่าสิกลับรถเด้พี่น้องได้ยินว่าสิกลับรถว่าซั่นแล้วพลาดจังใดบุนี่มันมันมื่นมันไถลไปหรือว่าอาจจะเข้าเกียร์ผิดบ่เนาะหรือจังใดอันสิเข้าเกียร์เดินหน้าเป็นเกียร์ถอยหลังบ่จักพี่น้องอันนี้คิดว่าดอกว่าเนาะแต่ว่าเท่าที่ได้ยินนั่นก็คือรถไถลลงสิลงไปในคลองน้ำพุ่นล่ะพี่น้องเอ๋ยน้ำเด้ค่ะเป็นแบบสูงเติบนึงอยู่อืมแล้วทางเป็นแบบเป็นแบบเหมือนเหมือนสามแยกบอกเพิ่นว่านะคะจะกลับรถนะคะประมาณนั้นนะคะก็เห็นรถค่าอยู่หม่องหม่องคือจังคลองนั่นเนาะเท่าที่เห็นเห็นในรูปน้ำพอยุทธตอนตอนนั้นนะคะเพิ่นก็มีการแบบติดต่อเอาเอารถเครนมายกนะคะเห็นว่าใส่รถเครนสองคันพุ่นยกขึ้นนะคะยกขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาแล้วอันไดสตาร์ทก็บ่ติดบัดอันนี้พี่น้องเอ้ยจะแม่นคักหลายก็ยังว่าเนาะเพิ่นก็พากันนั่งกุมขมับอยู่เห็นขนาดตอนแบบเอารถขึ้นมาได้แล้วจังซี่นะเห็นป๋าอำนาจนั่งกุมขมับอยู่ป๋าอำนาจว่าโอ้ยเนาะอันแนวบ่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นเพิ่นว่านะคะเห็นเสี่ยนนท์อันย่างไปถามย่างไปไถ่ถามกันว่าเป็นจังใดก่อว่าซั่นมันเป็นจังใดก่อเพิ่นสิกลับรถว่าซั่นเพิ่นสิกลับรถแล้วมันไหลมันมันมื่นไหลลงไปแบบสิลงคลองอะนะโอ้ยเนาะพี่น้องถ้าบ่ติดเพิ่นว่าเป็นเป็นสายไฟนะคะเป็นสายไฟอันถ้าบ่ติดมองหันนั่นอัน พลิกเลยว่าซั่นพลิกกวกพลิกลงคลองพุ่นละว่าซั่นก็ยังบุญพี่น้องเบิ่งติล่ะเป็นบุญหลายแต่ว่าก็รถก็มีความเสียหายก็บ่เป็นหยังเนาะรถเสียหายก็ซ่อมไปคือว่าซ่อมได้แต่ถ้าชีวิตคนเสียหายนี่ซ่อมบ่ได้คือว่าพี่น้องเอ๋ยอันถือว่าเป็นบุญอ่าที่บ่มีไผเป็นหยังแต่ว่าก็เกิดอุบัติเหตุก็บ่มีไผอยากให้เกิดคือว่าเนาะส่งกำลังใจพี่น้องอืมส่งกำลังใจไปถึงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะที่เจอกับเหตุการณ์ในมื้อนี้เนาะก็ถือว่าอ่ะฟาดเคราะห์อีกแล้วพี่น้องคะสำหรับเหตุการณ์นี้น้องเนาะซึ่งกับบ่อยากให้ มีเกิดขึ้น ซึ่งก็บ่อยากเห็นคือว่าบ่อยากได้ยินข่าวแบบนี้เลยค่ะ แต่ก็เกิดขึ้นแล้วคือว่านะคะ เกิดขึ้นแล้วหลายๆคนก็เข้าไปคอมเมนต์ทั้งเป็นกำลังใจส่งกำลังใจไปถึงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่งกำลังใจไปถึงป๋าอำนาจเห็นป๋าอำนาจแล้วนั่งกุมขมับอยู่นะคะตอนแลงๆนั่นเนาะเสี่ยนนท์เขาไปทักทายไปไถ่ถามเนี่ยนะคะว่าเป็นจังใดแน่หลังจากที่เพิ่นเอาเคนยกยกรถขึ้นมาแล้วรถก็ยังสตาร์ทบ่ติดอีกมีปัญหาเกี่ยวกับไดสตาร์ทอีกจังซี่นะคะเพิ่นก็ให้กำลังใจกันว่าซั่นเถาะเนาะก็ ใครแน่ตรงที่ว่าบ่มีไผเป็นหยังบ่มีไผได้รับบาดเจ็บบ่มีการสูญเสียชีวิตอ่าแต่ว่าทรัพย์สินมีเพมีพังล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าท้องรถนั่นเขาขูดไปกับกับถนนกับทางเนาะก็เฮ็ดให้อ่าเป็นบุบนะพี่น้องมันบุบมันมันก็ต้องซ่อมนั่นล่ะพี่น้องเออมีความเสียหายหลายเติบอยู่ในส่วนในส่วนท้องรถอ่าในส่วนรถต่างๆนะคะกะบุบกะบุ่มว่าซั่นเถาะก็ถือว่าฟาดเคราะห์ซ่อมไปนะคะพี่น้องซึ่งดีกว่าถ้าลงไปแล้วพลิกคว่ำไปเลยเนาะพี่น้องเนาะถ้าพลิกคว่ำลงน้ำไปเลยเนี่ยอุ้ยจักสิเป็นจังใดนะคะซึ่งหลายๆคนก็เข้าไปคอมเมนต์ทั้งให้กำลังใจพี่น้องทั้งตั้งคำถามทางแคบๆแบบนั้นจังใดคือคิดอยากสิกลับรถผัดว่านะคะลางคนคือตั้งคำถามพี่น้องคะหลายๆคนก็ต่อว่าอืมเชิงฮ้ายไว้พุ่นละนะคะอ่าฮ้ายฮ้ายผู้ขับก็มีนะคะก็สุดแล้วแต่พี่น้องแต่ละคนเนาะความคิดความความคิดการแสดงความคิดเห็นกับต่างๆนานาคือว่านะคะก็มีหลากหลายเลยทีเดียวทั้งให้กำลังใจทั้งอ่าตั้งคำถามทั้งต่อว่านั่นล่ะพี่น้องคะหลากหลายเลยทีเดียวคอมเมนต์ขออนุญาตบ่อ่านเพราะว่าบางคำค่อนข้างรุนแรงจังซี่เนาะเท่าที่เขาไปอ่านเห็นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นกำลังใจเออทั้งนี้ทั้งนั้นมีแต่คำว่าเป็นกำลังใจให้กันนั่นล่ะพี่น้องค่ะถือว่าฟาดเคราะห์อ่าถือว่ายังบุญอ่ายังบุญที่บ่มีไผเป็นหยังแบบนี้เนาะถ้าแนมทั้งดีว่าซั่นเถาะก็แนมในมุมนี้ส่วนอ่าในเรื่องอื่นๆก็ให้เป็นหน้าที่ของขององค์กรเพิ่นอ่าของผู้บริหารขององค์กรเพิ่นอ่าเคลียร์จัดการหรือว่าซ่อมอ่าในส่วนของรถที่เพพังไปแบบนี้แล้วกันนะคะพี่น้องเว้าสู่กันฟังว่านี่คืออุบัติเหตุอีกแล้วพี่น้องคะเกิดขึ้นบางเทื่อนี่อันคือจังบ่เป็นตาเกิดก็เกิดเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ขับรถถอยไปถอยมาซื่อๆน่ะเอาไปเอามาสิถอยลงคลองสิตกลงคลองสิหงายท้องไปแม่นบ่พี่น้องคือมันบ่เป็นตาเกิดก็เกิดนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าอุบัติเหตุพี่น้องคือจังมื้อวานนี่ค่ะมื้อวานนี่วงหมอลำใจเกินร้อยเพิ่นรถบัสเนาะกับเกิดอุบัติเหตุกะชนอ่ามอเตอร์ไซค์กะชนคนกะเสียชีวิตไปหนึ่งรายจังซี่นะคะพี่น้องเฮาก็บ่อยากได้ยินได้ฟังแบบนี้ก็ได้แต่ส่งกำลังใจ เวลาได้ยินแล้วก็ได้แต่ส่งกำลังใจแล้วก็ขอให้การเดินทางการไปการมาของสุผู้สู่คนให้ระมัดระวังหลายๆคือว่านะคะระมัดระวังหลายๆแล้วก็ขอให้ปลอดภัยสุผู้สู่คนแต่ว่าเว้าเรื่องอุบัติเหตุคือว่าพี่น้องระวังปานใดลางเทื่อมันก็เกิดพี่น้องจังว่าเอิ้นว่าอุบัติเหตุเหตุบ่คาดคิดเหตุบ่คาดฝันอืมเป็นเหตุที่อุบัติขึ้นเกิดขึ้นอ่าแบบแบบอ่าแบบทันทีทันใดแบบฉุกเฉินว่าซั่นเถาะบ่ได้ฮู้ล่วงหน้าเลยนั่นล่ะอุบัติเหตุพี่น้องเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเกิดขึ้นแล้วส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจให้กันนะคะกะบ่มีหยังอ่ะผ่านแล้วในส่วนรถก็ซ่อมได้คือว่านะคะแต่ว่ามื้อนี้มีแต่ความสุขความสนุกสนานม่วนซื่นพี่น้องค่ะอยู่พู้นค่ะสว่างแดนดินสกลนครสว่างแดนดินสกลนครนะคะซึ่งอ่าลูกสาวพี่น้องลูกสาวอีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะเพิ่นกะโพสต์ไว้อ่าแจ้งพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ไว้นี่วันนี้เจอกันที่ลานสนามบินตำบลสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครมาพ้อกันเด้อจ้ะว่าซั่นเทื่อคลิปสาวน้ำยืนลงนี่ห่วยบ่แม่นสิเปิดวงแล้วบ่พี่น้อง <laughs> บ่บ่เปิดก็เกือบเปิดวงพุ่นล่ะพี่น้องเทื่อคลิปสิลงเนาะถือว่าเว้าเว้าข่าวที่หลังแล้วกันเว้าที่หลังตัวต้องเป็นข่าวก่อนตัวจังสิได้เอามาเว้าพี่น้องบ่มีเวลา <laughs> เพิ่งมีเวลาเว้าพี่น้องเห็นตั้งแต่เช้าได้โพสต์ตั้งแต่ทางทางเฟซนะแต่ว่าเพิ่งมาได้เว้านี่ล่ะเอ้าแล้วก็ไปงานกันเพิ่นว่าป๊าดเนาะเป็นสาวคักลูกสาวเป็นสาวใหญ่แล้วนะคะนั่นพ่อโจเพิ่นมาแซวก่อนหมู่เลยพี่น้องเอ๋ยเห็นลูกสาวโพสต์รูปนี่นะคะบอกว่าไปงานกันว่าซั่นพ่อโจว่าจ้าคนสวยว่าซั่น <laughs> พอมาพอมาแซวก่อนหมู่เออแซวลูกสาวเพิ่นก่อนหมู่เลยทีเดียวนะคะก็หวังว่าพี่น้องจะได้ม่วนซื่นกันค่ะมื้อนี้คนน่าจะหลายคือเก่าเนาะไปสกลนครเพราะว่ามื้อนั้นวานรนิวาสเนาะศาสตร์อัญญะบ้านเกิดแม่น้อยแม่โอ้ยพี่น้องจนเป็นข่าวดังค่ะว่าโพดโพอีหลีคนเห็นได้หลายคนโพสต์ว่าคนประมาณ สองหมื่น กว่าว่าซั่นมื้อนี้สว่างแดนดินสิเป็นจังใดพี่น้องคาดว่าสิหลายคือกันเนาะจังติดตามพี่น้องไปไสเพิ่นก็หลายคือเก่านั่นล่ะนะช่วงนี้เป็นถือว่าเป็นคิวทองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลีนะคะพี่น้องไปทางใดทางใดคนก็แน่นไปทางใดก็ถือว่าคนแบบมหามหาชนเนาะคลื่นมหาชนหลั่งไหลมามาตุ่มมาหุ่มมาเบิงว่าซั่นเถาะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องเอาม่วนๆเด้อพี่น้องเด้อเว้าสู่กันฟังค่ะขอบคุณที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ